พิธี ดูก็โยสอบ สักดุก้อระบาด ดะน้ำเพลิง นอกจาก จะมีสมณเณรโกนหน้าไฟแล้ว โกนเจ้าสะเปรย มาโดสะเปรยอีกมีรำกระสังนะบาด ก็โกนเจ้าต้องเรียกก้อระบาด ในผมเรียกก้อนจะสะดะเพลิงอ้อ โกนหน้าไฟเหมือนกัน ถ้ายืนก็คนเสรก็มาบูหน้าไฟก็ยัวสะตะดะโอยน้ำเพลิง โอยเมโอยเอา มีที่ไปที่มายังไงผมยังสืบตามหาไม่เจอ ว่าเขาทำเพื่ออะไร นะครับ เดี๋ยวต้องบางทีคนเฒ่าคนแก่ก็ต้องมีวิธีคิด เป็นเกิดปรัชญาแบบยืนสดับมันตื่นก็เอ๊ะเธอทำไมงมงายไหมมีที่ไปที่มาไหมมันต้องมี เป็นเรื่องซึ่งต้องสืบหาต่อไปนะครับก็พยายามค้นคว้า ก็มาชอบสดับดนตรีเขมรว่า ลูกเอาพระครูประภัสสุตาลังการเจ้าคณะอำเภอภูสิงห์ หรือเอาแรงตีเขมรจำสดับดนตรีเรื่องนี้ ผมเติ้นเคยรู้บ่ะ อยากฟังว่ามีที่ไปที่มาอย่างไง ถึงได้พากันทำอย่างนี้ทำไมเวลาไฟลุกขึ้นจึงต้องโกนผม แล้วเอาผมเนี่ยไปใส่ตรงไฟ เด้งวิญาก็คือเด้งตาไปเลียเพลิงแช่ก็โกนเจ้าในยวนติดตัวทราย เอาน้ำไปประพรมน้ำ ก็ลูกทาเป็นอุทาหรณ์สอนจิตสอนใจทา กันชูคือปฏิเอาปฏิเอาโน ป้าเพลิงสุดท้าย บัดนี้ ได้เวลาอันเหมาะสมแล้ว กับผม นายเกษมจันทอง ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ขออนุญาตเรียนเชิญท่านพิธี ได้เกียรติจุดธูปเทียนเพื่อบูชาพระในโอกาสต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
ประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
เมื่อประธานจุดธูปเทียน ขอเชิญทุกท่านได้ประนมมือขึ้นครับ
พระรัตนตรัยด้วยความตั้งใจ
ลำดับต่อไป ขอเชิญท่านได้กล่าวคำบูชาพระโดยพร้อมเพรียงกันครับ อิมินาสการเรทอดพระบังสุกุลนะครับ ท่านที่หนึ่ง นายจิตธรหนันบูรณ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตารางสวาย ว่าที่ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาก๊อก ท่านที่สอง นางช่อเอื้องสีขาว ครูโรงเรียนบ้านคะนาสามัคคี ท่านที่สามน
โทร
ลูกหลานของคุณพ่อเชียนได้ประจำอีก 5ท่านตรงนี้เพื่อถวายซองแด่
อันนั้นถ่ายทอดสดมาครับหลวงพ่อ
YouTube
สามเณร
นึกว่าถ่าย
และพระคุณเจ้า เชิญครับ
มายังไม่ได้ยังติดไอ้โควิดอยู่ครับ
โควิด <laughs> ติดโควิด
จะลงสเลา
อืมสลาม
ติดโควิดได้2 เดือนแล้ว
เชิญครับ
หมายถึงว่ากระบวนการสางยังไม่จบ
ให้ครบทุกองค์ครับ
<laughs>
ไม่ได้สวมแมสคนเดียว ไม่ได้มาจาก
หยิบผ้าวางลงได้สายสิญจน์บนพานแล้วก็หยิบซองวางญาติจากบ้านคะนา ท่านที่สามคุณละเอียดบุญขาวจากบ้านคะนา ท่านที่สี่ คุณแสงจันทร์คุณฉลวยธรรมสิงห์จากบ้านคะนา ท่านที่ห้าคุณสถิตธรรมสิงห์จากบ้านคะนาครับ ท่านที่หก คุณณัฐวุฒิคุณสวัยเด็กชายรัตพงศ์โนนทิงนะครับ คณะที่7นะครับคุณบุญชูคุณสมิทสุทธโส คณะที่8คุณครูเดือนแก้วพวงจากบ้านคะนา และ9นะครับคุณปรีชาธรรมสิงห์จากบ้านคะนาก็เชิญทั้ง9ท่านครับ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นลูกหลานของคุณพ่อเชิญธรรมสิงห์ทั้งหมดเลยนะครับเชิญครับ คุณครูเดือน เชิญครับ มองซ้ายมองขวาพร้อมแล้วกราบ3ครั้งครับ ยกพานถวายเลยครับ ปกติแล้วพระคุณเจ้าจะมีพระประเคนนะครับ ถ้าเป็นคุณผู้หญิงไปถวายนะครับครบไหมครับ ชุดที่สองนะครับ ขอเชิญคุณ วรุณีพันธุชาติญาติจากบ้านคะนา คุณสิริชัยชาญญาติจากบ้านขนุน คุณวรรณาเทศแก้วญาติจากบ้านบักดอง คุณแม่มาบานชื่นญาติจากบ้านคะนา คุณอาคมครบสุวรรณ ญาติจากบ้านคะนา
ណាទៅចូលមកខាងនេះទៅឃើញទីនាងទាំងមួយបាត់បីនឹងเอาទាំងបួនផងបើលោកតាវិតនេះហៅអណទាំងបួនចូលមកក៏ខ្មានហៅអូទាំងបួនឯងបើលោកតាវិតមកគេថានាងទាំងបួនក៏អណទាំងបួនផង
การเจริญวิปัสสนากรรมฐาน
เอาได้ซาละฮะ เกิดมุนกี เกิดมุนกีจะต้องเสียสละในประมาณตอนนะจับตัวไม้ก็เจ๊เธออยู่ คือกลัววันก็ฮุบสั้นอาจารย์อะไรกี่ฮุบสั้น
นี่ก็เฒ่าแก่ก็กำลัง ทานข้าว
เตรียมเลย เตรียมพร้อมว่า
ครับ
อาจารย์มอนเบญจโคบายในสอนบาทมาในอาจารย์ถึงที่การต่างๆบาทมาติกา ต่างๆบาทนี่ก็ เตรียมทุกบาทคุณเจ้าอยู่บนเตาตราเด้อ ยืนนำมาติกาออกจากครั้งสุดท้ายที่บาท ครั้งมีสบัตแต่ทางครูอาจจะมันลืมเลย บ้านฟังก็มันถูกที่บางทีทางครูกันมันได้มันเข้าใจ คือขยายลือดาวครูติ๊กทั้งมัน ลือดังติ๊กลือรู้ มาพยายามฮะ อาจารย์ก็บันบุเลยก็แนมตังบุญก็ วิธีการก็เลยหอยตัง นักตังบุญก็เลยหอยเราที่ถึงที่การต่างๆมาใช่ไหม จะให้ขมาเทาเธอต้น เวลาคือจำกัดได้แบบ บ่จื้อหัวแบบบ่จื้อหัวก็แล้วแต่เด้อ มาต้องเธอเราตามกำหนดการที่อาจารย์บานปรับโมแบบ บานอาจารย์มันทุกทีบานไปแล้วทั้งโกนักก็ นับปรีเป็นโอปรีตสนิท นะบางโอนเยอะได้ป่ะบางโอนเยอะสมมติบางโอนแต่เชื่อนเด้อ มากินข้าวสมองนะ บะประกาศเฮาชั่วโมงแต่มันลือตลอดอ่ะบาทข้างในโจ้เนี่ยโจ้กันมา บ้านที่โกนแต่เชื่อนก็อยู่ บ่มัวเคยเด้อไปมาบ้านเยอะเจริญเด้อ นาแต่ใบโอ้จะใบยังมวยจะใบมั้ง อันนี้บางแต่เชื่อนบางแต่เชื่อนเป็นไงนาแต่เองมันเรื่องแล้ว ลือแล้วที่เฮาเนี่ย มัวคะแนนนั่น เอ๊ะเราบัตรตะบเลยถ้าบาปูนจะให้มาปูนเยอะๆ
ก็จะเริ่มพิธี
บอกรวมไปไหนก็อยู่ไปไหนเรานับชูหมอชู
มินาสการเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะ
យើងបាទណារបស់ស្រុកយើង แม่นะแม่แล้วจะรับแม่พ่อนะโอ้นะแม่พ่อนะแม่ หัวจัดสิ่งมาไปลิ
นี่ก็เริ่ม
นำแม่วินล้างรถนู่นล้างรถนู่นนะจากมาตามมัน
เคลื่อนศพ พ่อแม่พี่น้อง
เรา
มาร่วมกันเยอะแยะ
มุกกดลูกตาเด้อบัดใหญ่บัด เราจับสันบัดเตรียมพร้อมมันแม่ลิเนี่ยล้างรถนี่
แผนกของ
แม่พัดลมตุตะวาลบัด
ตอนนี้ก็รถแห่สวดอภิธรรมนำหน้าเคลื่อนศพ
พี่อาบมีไหมกันหนึ่ง อามองตัดเจงตะมุนกันแล้วบางตัน
โดยมีพระคุณเจ้ามาสักการะด้านหลังก็มีการสวดสาธยายอภิธรรม
อาเซเจริญออกไปก่อนเขาอยู่ สามแยกเดี๋ยวพี่ไป
ไปจนถึงป่าช้านะ
อาบาดเตรียมมาเตรียมมวยรถเดี๋ยวเราบอกเรื่องตะมุนสัน ยังจัดขบวนกันบ้าง น้ำมังกรก็
ก็ทำลายธาตุขันธ์แล้ว
อายุชูเจ๊บางโอพรเอาตั้งมองตั้งไปเอาไปจอดดู หน้าก็ตีหลวงพ่อ
ตอนนี้คุณยายมาตีหม้อ
เราไปจัดให้ไปโยสันบาท
เสมือนกับ
อาพมานำเก่าเพราะ
การสังขารร่างกายนี้นะก็ในที่สุดก็มีการแตกสลายไป
ก็เตรียมไปโยสันบาท ที่จังหวัดพอเราเต้นนะ เอาไปข้างหน้าอีก
โดย ไม่ว่าจะเป็นโดย
อาเดินทางรถด้วยนะครับอาจารย์เราที่เรา
เหตุใดเหตุหนึ่งโดยธรรมชาติก็ตามมันก็มีการแตกสลายไปในที่สุด
ตะโกนบานเรา เจอเนี่ยครับพวกแบบ ที่ลงทุนพลอยเราก็โจโก
นี่ก็การเคลื่อนศพก็นะได้เคลื่อนแล้ว
นี่ ปล่อย
เพื่อเดินทางไปสู่ป่าช้าวัดคะนาสามัคคี คนเฒ่าแก่ก็ไปเตรียม วัตถุสิ่งของเพื่อให้พระได้พิจารณาอยู่ข้างหน้า เป็นประเพณีเป็นธรรมเนียม ที่ประพฤติปฏิบัติกัน
เราเนี่ยจะรีบ เขาจะเป็นเขาจะเป็นอย่างพัก
อันนี้ก็พิธีการเคลื่อนศพนะก็กำลัง เคลื่อนไปเรื่อยๆ
นี่พระครูละ เวทมันโห
ก็มีพ่อแม่พี่น้องนะญาติมิตร ลูกหลานมาร่วมส่งสการ กันเยอะแยะมากมายนะเป็นประเพณีที่ แสดงความกตัญญู น้ำจิตน้ำใจการช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่ว่า ญาติพี่น้องอยู่ใกล้อยู่ไกล ต่างก็มาร่วมไว้อาลัยมาให้กำลังใจพระ มาให้กำลังใจเจ้าภาพ มาซึมซาบในบุญ มาเอาทุนพิจารณา มรณานุสติในการที่จะเตือนจิตเตือนใจของตน ให้ไม่ให้พลาดพลั้งต่อการสิ่งที่ประพฤติปฏิบัตินะญาติโยม การเคลื่อนศพก็เคลื่อนไปเรื่อยๆ แล้วก็มีครูสายโยง เป็นการร่วมกัน ลากไร้อนุวิญญาณของตา ไปสู่สุคติโลกภพ สู่ปรโลกเบื้องหน้า <coughs> อะไร นี่ก็อยู่ในช่วงของการหยุดพักเพื่อให้พระคุณเจ้ามาพิจารณา ปัจจัยไทยทานวัสดุเป็นผ้าบังสุกุล ก็ กำลังฝ่ายญาติโยมกำลังตระเตรียม
รถได้นะ
นี่ก็ส่วนของวัดคะนาสามัคคี ก็มีเสนาสนะ ที่พำนักอาศัย ของภิกษุสงฆ์และก็เป็นสถานที่ทำบุญปฏิบัติธรรม ของอุบาสกอุบาสิกา มากันเป็นพอสมควร <laughs> ท่านนี้จะสาธุ
ครับ
สาธุ
ไม่เฮ้ยได้นะ
วิดีโอ อันนี้ก็เคลื่อนศพต่อไปหลังจาก ที่ได้พิจารณา ผ้าที่เขาทิ้งขว้างไว้ตามป่าตามเขาให้เป็นผ้าบางส่วนเพื่อใช้ ในการศพต่อไป เราก็มาดูเสนาสนะ ในวัดคะนาของเรา มีที่สรงน้ำพระ ทำอะไรเนาะเนี่ย พระ <laughs> ดูเสนาสนะ วัดป่าคะนา สันติธรรม สาธุ
ไลฟ์สด
<laughs> ตราบ้านอะไร การเคลื่อนศพก็มาถึงป่าช้าแล้วนะทุกท่าน แต่ว่าเด็กเยอะเหลือเกิน ก็ถ่ายทั้งหมดก็ไม่ได้เพราะว่าเด็กนักเรียนมาเยอะ ถ่ายเอาเฉพาะส่วนที่ถ่ายได้นะ ก็ถ่ายไม่ได้เราก็เซ็นเซอร์ ตัดต่อ
ตะลวนเมื่อกี้บอกว่าศาลา
แล้วก็ได้ถึงป่าช้านะครับ อยู่ในขั้นตอนพิธีการ เตรียมการต่อไปพิธี ซึ่งลำดับต่อไปก็จะเป็นการ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยสมาทานศีล การสวดมาติกา ที่ป่าช้าเป็นการอุทิศให้กับผู้ตาย เป็น
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุทินนัง วัตเมธานัง อาสวักยวหัง ปัจจยฐานัง นิพพานัง
ยกขึ้นยกขึ้น
โหตุ
ถ้ายกได้ยก
อายุเทติ วานังเทติ สุขังเทติ พลังเทติ สุขาวหา อนาถเตกาเล ยาวังโอนเอโรมานโมเตเนเตียน ยาวังโอนเอโรมานโมเตเนเตียน ยาวังโอนเลอิจึงอิตบง
และอีก
เกิดโรมานโมเตเนเตียน
ปฏิ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิจตุสพเพปุเรนตุสังกปาจันโท ปนรโสยธามณิโชติรโสยธา วิวัญจันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาติยภวัตวันตราย สุขีทีฆา มอบทุนนิมนต์พระพิจารณาพระบางสกุลอาประวัติแล้วก็โปรยทานเป็นลำดับไปก็เจริญพรฝ่ายที่การทางโน้นเนาะขอเจริญพร อันนี้ก็ของโปรยทานที่มาร่วมบุญเนาะ จะมีขนมนมเนยแล้วก็ ปัจจัยเงินทองเล็กน้อยเพื่อ
พี่น้อง ผู้มีเกียรติที่เคารพรักครับ
การอุทิศ ผู้ตายด้วยความใจรักความอาวรณ์ก็มีการทำบุญ
บัดนี้พิธีกรรมทางศาสนา
ส่งไป
ได้สิ้นสุดลงแล้ว
สุดท้าย
เพื่อความอนุเคราะห์พี่น้องได้กลับหลังหัน เพื่อผินหน้ามายังเชิงตะกอน
สาธุ เลื่อนลงไหม
กราบนมัสการพระคุณเจ้า พระอธิการเอ็ม อภินันโทเจ้าวาดวัดคณาสามัคคี ประธานสงฆ์ที่เคารพอย่างสูง เรียนนายธนกรพรเพชร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยสำราญ ประธานในพิธีที่เคารพ นับจากวันที่ 18 ธันวาคมที่ผ่านมา เป็นความสูญเสียอันยิ่งใหญ่ ของสกุลธรรมสิงห์ เมื่อคุณพ่อเฉือนธรรมสิงห์ได้จากไป ท่านผู้นำชุมชน ซึ่งประกอบด้วยนายวานบุละ ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้าน ได้นำพาผู้ช่วย และผู้นำทุกภาคส่วน ร่วมเป็นภาระธุระในการจัดหาและจัดเตรียม ตั้งศพคุณพ่อ ประกอบพิธีกรรม ทางศาสนาตั้งแต่ คืนวันที่ 19 เป็นต้นมา จนถึงบัดนี้
โอ้เยอะเลย
จะประกอบพิธีประชุมเพลิงในเวลาประมาณ
เออ
15 นาฬิกา
จะเคยเราดัดเตนากาอ๋อ
กับผมนายเกษมจันทอง ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ได้รับมอบหมายจากเจ้าภาพ ให้ปฏิบัติหน้าที่พิธีกรในวันนี้ และอีกส่วนหนึ่งนั้น ปฏิบัติหน้าที่ในนามของบุตรชาย ของคุณพ่อเฉือนธรรมสิงห์อีกอย่างหนึ่ง ทั้งนี้ ขออนุญาตย้อน เมื่อครั้งผมเอง เป็นครูที่นี่ใหม่ๆมีโอกาสได้ พักพาอาศัย ที่บ้านของคุณพ่อเชือน ทานข้าวหลับนอน ไม่ใช่พ่อแม่ก็เหมือนพ่อแม่ ไม่ใช่ญาติก็เหมือนญาติ ดังนั้นวันนี้ขออนุญาตปฏิบัติหน้าที่ในสองสถานะ ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ จะมีพิธีกรผู้ช่วย ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่สังกัดหน่วยกู้ภัย ขององค์การบริหารส่วนตำบลห้วยสำราญ อนุมัติในหลักการโดยท่านนายกธนกรพรเพชร มอบหมายเจ้าหน้าที่ทั้งหมดจำนวน 6 ท่าน ขออนุญาตแนะนำเพื่อเป็นเกียรติดังต่อไปนี้ครับ ท่านแรก นายลีชัยสมร ท่านที่สองนายบันเทิงบุญขาว ท่านที่สามนายสนัยจันทชิต ท่านที่สี่นายสวัยแสงเหลื่อม ท่านที่ห้านายนันทวุฒิคงราชท่านที่หกนายสมพลชัยศรีศักดิ์ พร้อมแล้ว นมัสการพระคุณเจ้าเคารพประธานเคารพศพและ
Nó cái naka
ปฏิบัติหน้าที่ตามที่มอบหมายต่อไปเชิญครับ
cái naka thôi lo thế cái naka thôiจะเคยไอ้หนอ <laughs> คือจะดักนากาเอาไป